งวัยกูเนี่ย เดี๋ยวกูให้มึงดู ที่มาช่วยกูแพ็คของวันนี้ นี่มาด้วยสภาพนี้เลยจ้ะ มึงดู นี่ใส่ชุดมาแพ็คของบ้านกูจ้ะ ดู ดู นุ่งโจงกระเบนมาพร้อมมาก พร้อมมากเป็นไงล่ะนี่ แก๊งสวของจริงมานั่งแพ็คของอยู่บ้านกูมึงดู มึงดู ธรรมดาที่ไหน ชุดไทยมาเลยจ้า กูไม่พูดเกินจริงแก่ทั้งบ้านจริงๆใจสันดานกูไม่ได้พูดเกินจริงเลยที่นั่งกันอยู่ในแก่งอมหมด กูนึกว่าตายายเดินกลับมาบ้านกูแล้วตอนนี้กูสาไล่ออกไปแล้ว นี่กูกะจะไปเดินดูนะว่าตุ๊กตาในศาลเจ้าที่กูนี่กลับมานั่งอยู่ในศาลพระภูมิบ้านกูหรือเปล่า กูเห็นครั้งแรกตอนกูลงจากรถมากูกะเข้าไปดูแล้วว่าเฮ้ย นี่กลับมาอยู่ในศาลบ้านกูหรือเปล่าเนี่ย แหม นี่จะเข้ามาสิงสถิตในบ้านไม้กูด้วยนะกูจะบอกให้ นี่ ดีนะกลับไปแล้วนะมึง ไม่งั้นพวกมึงได้เห็นแน่เสียดายมากที่พวกมึงไม่มีโอกาสได้เห็นของดีๆแบบนี้ บ้านกูมีแต่แบบนี้แหละถ้ามึงจะมาเจอมาหาผัวมาหาเมียเมียที่มึงจะได้กลับไปก็เมียสภาพนี้แหละจ้ะ นี่แหละลุนลุนลุยลุยแหละมึงเข้าใจหรือยังที่กูพูด เข้าใจหรือยังป้ายุ้ยกับป้าย่น นี่แหละตัวอย่างป้ายุ้ยกับป้าย่น เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาหาผัวหาเมียที่นี่นะจ๊ะถ้ามึงหาผัวหาเมียที่นี่มึงจะได้สภาพนี้กลับไปจ้ะ เร็วกดของในตะกร้าเร็ว